สวัสดีนะนักตกปลาครับ อยู่กับผมในช่อง ป๊อกป๊อก fishing ครับ อี พี นี้ครับ ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ อี พี นี้ผมจะมาสอน ผูกเบ็ด นะครับ ตกปลากดแบบสองตะขอนะครับ แบบแบบตุ้งติ้งนะครับ ก่อนไปชมคลิปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้เห็นคลิปใหม่ๆของผมนะครับ อุปกรณ์ของผมก็จะมีกรรไกรนะครับ ตัวเบ็ดสองตัวนะครับ แล้วก็ลูกหมุนหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ตะกั่ว แล้วก็ลูกปัดนะครับ อันอื่นเลยแล้วก็ตัดสายเอ็นออกมาครับ ประมาณสองศอก นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะตัดสั้นๆนะครับ จะได้เห็นภาพกันง่ายๆนะครับ ผมจะไม่ได้ตัดสองศอก นะครับ ตัดสายเอ็นมาแล้วนะครับ แล้วก็พับครึ่งนะครับ บีบห่วงเข้าไปครับ แล้วก็ เอาตรงห่วงตัวนี้ครับ สอดเข้าไปในลูกหมุนนะครับ มันก็คือวิธีการผูกตุ้งติ้งครับ ที่ผมเคยทำมานะครับ ก็ นะครับ เอา สายเนี่ยพันกันครับ ประมาณสามรอบ เสร็จแล้วนะครับ ก็เอา เสียบเข้าไปในรู ในรูสายเอ็นนะครับ ที่มันติดอยู่กับลูกหมุนนะครับ เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึง ก็จะได้แบบนี้ ครับ ต่อไปนะครับ จับสายเอ็นยื่นออกมานะครับ จับแยกออกมาสองเส้นนะครับ แล้วก็เอาสายไขว้กันมาแบบนี้นะครับ เนี่ยให้เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ พันไปเลยครับ หมุนไปประมาณสักสิบรอบ หนึ่ง จับต้องจับสายไว้ดีๆนะครับ ให้มันยาวๆหน่อยมันจะได้พันง่ายๆ ผมตัดสั้นๆนะครับ จะได้มองเห็นกันง่ายๆนะครับ จับอย่างนี้ปุ๊บก็พันอย่างนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ พอสิบแล้วปุ๊บ เอา ลูกหมุนนะครับ สอดเข้ามาในรูนะครับ สอดเข้าไปในรู แล้วก็ดึงออก ครับดึงออกมาก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ เราก็จะดึงค่อยๆดึง จัดสายนะครับ จัดสายแล้วก็ดึง นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เห็นไหม นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตัดสายนี้กันเกะกะ โอเคครับก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ สวยๆอย่างนี้นะครับ ต่อไปก็จะไปมัดตัวเบ็ดนะครับ เบ็ดก็จะเป็นที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็นเบอร์สิบเหมือนเดิมนะครับ แต่เราจะเอาตัวใหญ่นะครับ จะได้เห็นกันง่ายๆนะครับ ต่อไปครับก็เอาสายเนี่ยร้อยเข้าไปในนี้ นะครับ แล้วก็ ทำให้มันเป็นห่วงข้างล่างนี้นะครับ จับให้มันเป็นห่วงแบบนี้ ให้มันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็บีบไว้ แล้วก็สายเอ็นเนี่ยพันเข้าไป ปลายเนี่ยพันเข้าไป พันเข้าไปแล้วปุ๊บ เอาปลายสายเนี่ยนะครับ แทงเข้าไปในรูห่วงข้างล่างนะครับ แล้วก็ดึง ก็จะได้ตัวเบ็ดแบบนี้ นะครับ เสร็จแล้วนะครับหนึ่งตัวนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผูกอีกตัวหนึ่งครับ สอดเข้าไปนะครับ ก็ม้วนขึ้นมาให้เป็นห่วงแบบนี้ แล้วก็บีบห่วงนี้ไว้ แล้วก็พัน นะครับพันเข้าไปอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ สอดเข้าไปในห่วงนะครับ แล้วก็ดึง ดึงสายนี้ขึ้น ดึงสายมาปึ๊บ โอเค ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ เป็นสองตะขอแบบตุ้งติ้งนะครับ ต่อไปก็ เอา สายหลักนะครับ สมมติว่านี่คือสายหลัก ที่ออกมาจากคันเบ็ดเรานะครับ ก็เอาตะกั่วใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ลูกปัด นะครับ แล้วก็มัดกับลูกหมุนนะครับ ก็วิธีมัดลูกหมุนก็ตามนานาถนัดครับ ไม่ต้องไปซีเรียส ขอแค่อยู่อย่างเดียวพอ ก็เสร็จแล้วครับ อ่าอันนี้เป็นเอาไว้ตกปลากดแม่น้ำนะครับ ตก ปากแม่น้ำนะครับ ก็จะได้เป็นประมาณนี้ นะครับ อันนี้คือแต่จริงๆแล้วเนี่ยครับสายสองเส้นนี้มันจะยาวนะประมาณศอกหนึ่งนะครับ แต่อันนี้ผมจำลองมาให้มันเห็นภาพชัดๆนะครับ เราก็จะเห็นภาพกันชัดๆนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนที่บอกไว้ตั้งแต่คลิปแรกนะครับ ก็คือสายตรงนี้ผมแนะนำว่าให้เป็นสายที่เล็กกว่าสายหน้านะครับ สายที่เล็กเล็กกว่าสายหลักของเรานะครับ เพราะว่า เวลาไปตกมันเข้าซอกหินไปเกี่ยวกับตอหรืออะไรเงี้ยก็คือจะได้ดึงให้มันขาดไปเลยครับก็จะเสียแค่ตัวเบ็ดไปนะครับเราก็จะไม่เสียลูกหมุนไม่เสียตะกั่วนะครับ มันมีราคาแพงนะครับ ตะกั่วลูกหนึ่งสำหรับตกแม่น้ำ ก็น่าจะมีสามสิบบาทนะครับ ถ้าไปซื้อก็น่าจะมีสามสิบบาทนะเพราะว่าตกแม่น้ำเนี่ยน้ำแรงนะครับ ต้องใช้ตะกั่วลูกใหญ่นะครับ ตัวเบ็ดก็ใช้ประมาณเบอร์สิบครับ สายนี้ผมจะใช้อยู่ประมาณ สามสิบปอนด์นะครับ สายหลัก แล้วก็สายชุดหน้าตอนนี้ผมใช้มาแค่ไม่เกินยี่สิบปอนด์นะครับ เพราะว่าปลากดมันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะครับ ตามแม่น้ำ นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นใหญ่สุดๆเลยก็ไซส์โลโลกว่าครับสองโลแค่นี้ครับ แถวนี้ที่มันมีนะครับ <laughs> ก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับ กดกระดิ่งครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะมา ทำเป็น วิธีตกปลากดอีก อี พี หนึ่งนะครับ เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับ ผมใช้อยู่สามแบบนะครับ สำหรับตกปลากดเป็นสองตะขอเหมือนกันครับ แต่ว่าไม่ได้ทำเป็นตุ้งติ้งนะครับ ก็เดี๋ยว อี พี หน้าก็ไปชมกันนะครับ รอรับชมกันเลยนะครับ ก็วันนี้ก็คงพอแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ